ครับผมสวัสดีงามๆยามเย็นๆนะครับเพื่อนๆครับผม street food on tour ครับวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศหาดโค้งดงตาลนะครับผม เป็นหาดที่ อยู่ตรงโค้งดงตาลแล้วก็มีสถานีตำรวจนะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้นะครับผม หลังจากที่ทำคลิปเกี่ยวกับหาดจอมเทียนไปแล้ววันนี้ก็นำเสนอเลยครับหาดนี้ ยามเย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาออกกำลังกายแล้วก็มาปูเสื่อ นั่งเล่นรับบรรยากาศยามเย็นกันนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นลาน กว้างเลยนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างก็สามารถมา ใช้ลานแห่งนี้ได้เลยนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าเกิดว่าจะมาเที่ยวหาดโค้งดงตาลตรงนี้สามารถ เข้า มาหรือว่าเดินทางมาแบบไหนได้บ้าง ผมก็จะบอกเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับว่าเข้าตอนนี้เข้าได้2ทางนะครับผม มีการพัฒนา ถนนหนทางที่ดีมากเลยดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับผม หาดโค้งดงตาลถ้าหากท่านจะเดินทางเข้ามาทางเขาพระตำหนักนะครับ ให้เข้ามาทางซอยเขาพระตำหนักซอย5นะครับผม ก็จะเข้ามาตรงหาดยินยอมก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้าย เดินมาหรือว่าจะใช้มอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับแต่ว่ารถยนต์น่าจะไม่ได้นะครับผม มาถึงหาดโค้งดงตาลตรงนี้พอดี เกิดถ้าหากว่า เพื่อนๆเดินทางมาทางหาดจอมเทียนก็ เข้ามาทาง ถนน เส้นพัทยาหาดจอมเทียนได้เลยนะครับผม ตามที่ผมได้ทำเส้นทางรีวิวเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับลองไปดูนะครับผม <laughs> พูดถึงหาดดงตาลนะครับหาดโค้งดงตาลสมัยก่อนที่ตอนเศรษฐกิจดีๆ จะเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าจะมีพนักงานนวด นะครับทั้งชายและหญิงมาให้บริการนวดนักท่องเที่ยว ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยว พัทยานะครับผม ก็จะรับทราบกันได้ดี ถึงกิตติศัพท์และฝีมือการนวดนะครับระดับโลกเลยนะครับผมมี การจัดการอย่างถูกต้องมีบัตรมีเสื้อให้ด้วยนะครับผม แต่พอมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจ แล้วก็เชื้อโรคโควิดระบาด ก็คือทุกๆอย่างก็ต้องถอยหลังหมดเลยนะครับผมทั้งกิจการร้านค้า การท่องเที่ยวนวด ทุกแผนกทุกแผน กระทบกันหมดเลยนะครับผม ยามเย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาเที่ยวณหาดแห่งนี้เนาะ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับยังไงก็ ถ้าหากเพื่อนๆมาก็พยายามหาที่ท่องเที่ยวที่แบบอากาศปลอดโปร่งนะครับผม ไม่อยู่ในที่อับเพื่อความปลอดภัย ของตัวท่านเองนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใส่แมสปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น หาดอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศเนาะ สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ในวันนี้นะครับก็ ยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นพันเป็น 2,000 เลยนะครับผม ยังไงก็ให้เพื่อนๆได้รักษาดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมหาดดงตาลกันนิดนึงเนาะไม่ยืดยาวจนเกินไป ก็จะขอจบกันแค่นี้เลยเดี๋ยวผมจะเดินย้อนออกไปทาง โรงพักตำรวจทางด้านนู้นนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Street food on tour นะครับผม <laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีงามๆครับผม